ในคลิปนี้เรามีสองตัวช่วยทางการเงินมาฝากคุณอีกแล้ว เชื่อไหมว่าหลายคนก็คงจะเคยเจอนะ ว่าเงินเดือนยังไม่ออก แต่ว่ามีค่าใช้จ่ายมารอ เราอยากรู้ไหมว่าไหนเหมาะกับใคร ไปดูกันได้เลย สำหรับคลิปนี้ใครที่อยากจะมีบัตรเงินสด มีเอาไว้สำรองใช้จ่าย วันนี้ก็คัดมาให้แล้วนะสองบัตรด้วยกัน ที่การันตีว่าสมัครง่ายที่สุดแห่งปี บัตรไหนล่ะมันใช่สำหรับคุณ และบัตรไหนสมัครง่ายที่สุด เริ่มกันที่ตัวช่วยที่หนึ่ง บัตรกดเงินสด เค ที ซี PROUD กันก่อนเลย ใครเคยที่จะต้องใช้เงินฉุกเฉินบ้าง บัตรนี้ก็เหมาะนะ กับใครที่ต้องการกดเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม ได้ทันที ไม่ต้องใช้บัตรเครดิต แถมไม่คิดค่าธรรมเนียมการกดเงินด้วยนะ แล้วจะบอกว่าข้อดีของ เค ที ซี PROUD ก็คือ กดเงินสดได้ฟรีนั่นแหละ ไม่มีค่าธรรมเนียม ผ่อนชำระสินค้า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้นานถึง ยี่สิบสี่ เดือน แล้วก็รายได้ขั้นต่ำแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเนี่ย ก็สามารถสมัครได้ เพียงแต่ว่าข้อเสียของ เค ที ซี PROUD เนี่ย ดอกเบี้ยค่อนข้างสูงนะ ถ้าคุณไม่ได้ใช้แบบผ่อน แล้วก็ไม่สามารถจะสะสมคะแนนหรือว่ารับเครดิตเงินคืนได้ด้วย มาถึงตัวช่วยที่สอง บัตรเครดิต ที ที บี so fast กันบ้าง ใครที่ชอบรูดซื้อของและก็สะสมแต้ม บัตรนี้น่าจะเหมาะมาก เพราะว่าทุกการใช้จ่าย สิบ บาทจะได้ หนึ่ง คะแนน แล้วก็ยังแลกเป็นเครดิตเงินคืนได้อีก ข้อดีของ ที ที บี so fast คือทุกๆ สิบ บาท คุณจะได้ หนึ่ง คะแนน ใช้แลกเงินคืนได้ คุณสามารถแบ่งจ่าย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้นาน สาม เดือนผ่านแอปของ ที ที บี Touch แล้วก็ฟรีค่าธรรมเนียมรายปี ส่วนข้อเสียของ ที ที บี so fast เนี่ย คนสมัครอาจจะต้องมีรายได้ขั้นต่ำคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และบัตรนี้ไม่สามารถกดเงินสดจากตู้ เอ ที เอ็ม ได้ แบบบัตรกดเงินสด เค ที ซี PROUD เอาเป็นว่าบัตรไหนเหมาะกับใครเนี่ย อยากให้ดูตารางเปรียบเทียบกันก่อนนะ จากตารางนี้ใครที่อยากจะได้เงินใช้ทันที ให้เลือกเป็น เค ที ซี PROUD ส่วนใครที่อยากจะสะสมแต้ม แล้วก็รูดใช้จ่ายแบบสะดวกขึ้น ก็ให้เลือกเป็น ที ที บี so fast นะ สุดท้ายนี้ ถ้าใครต้องการเงินด่วนและชอบกดเงินสด เค ที ซี PROUD ก็คือคำตอบที่ดี แต่ถ้าอยากจะสะสมแต้ม ใช้จ่ายแบบฉลาดฉลาดแล้วก็ ที ที บี so fast ก็น่าจะเป็นคำตอบ แล้วเพื่อนๆล่ะ ใช้บัตรไหนกันอยู่ คอมเมนต์มาคุยกันได้นะ